Nur Mehl, Wasser und, und
Ne, und wie hast du das über Wasserdampf oder gebacken?
Hefe. Wasserdampf.
Mache ich auch. Aber ich kaufe ja auch die zehn Stück, ist mir egal. Das sind die Brandenburger, die gibt's auch im Penny.
Hm. Aber bei Penny habe ich hier geschaut, habe ich nichts gesehen.
Oh ja, die haben, die hab, kaufe ich nur. Oh ja, Penny hat die.
Habe ich und habe Leute gefragt,
Welchen Tag warst du,
wusste auch nicht.
welchen Tag warst du einkaufen?
Das weiß ich nicht mehr.
Zum Wochenende kriegst du
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เก็บผักไปทำสลัดให้พี่เมิน <laughs> จะมาเก็บตั้งนานแล้วพอดีข้างบ้านมาซื้อไข่ มาซื้อไข่เขาไม่กลับบ้านสักที <laughs> พ่อยายบอกว่าเดี๋ยวยายจะไปเก็บไปเข้าสวนแล้วเก็บผักแล้ว เขาบอกเข้ามาด้วย อืมเข้ามาด้วยไม่กล้าถ่ายคลิปที่เข้ามาด้วย <laughs> ก็เลยพาเขาเดินชมสวนดูโน่นดูนี่ดูนั่น <laughs> เสร็จ รอให้เขากลับก่อน ยายก็เลยมา เข้ามาดูด้วยไม่กล้าถ่ายคลิปเว้ย <laughs> ไม่กล้าถ่ายคลิปเพราะเขามาอยู่มาเดินมาดูด้วย ให้เขากลับบ้านก่อน ถึงมาถ่าย เดี๋ยวให้มันเยอะก่อน พอดีถามเมื่อกี้ถามเขาอยู่ว่าเอาสลัดไหมเขาบอกว่าเขามีอยู่ เอ๊ะมีอยู่ก็ไม่ต้องเอา เดี๋ยววันหลังค่อย เขาปลูกในบ้านผักเหมือนกัน แต่ปลูกไม่เยอะหรอกปลูกนิดนึง เก็บออกให้มันห่างๆกัน โอ้ย นี่ตรงนี้ โอ้ย เต็มเลย พูดถึงอยากกินอันนี้อีกแล้ว อยากกินไอ้นั่นนะเขาเรียกอะไรนะเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยง เดี๋ยว เมี่ยงปลา นี่ไงมันจะเป็นหัวผักอันนี้มันจะเป็นหัวนะเนี่ย มันอยู่ในบ้านผักมันร้อนมันเลยไม่เป็นหัว มันจะเป็นหัว เป็นหัวไม่เป็นหัวก็กินได้เบิดแหละ เก็บเองเก็บเองเพลินพอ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 นี่เก็บเอาผักชีไปเดี๋ยวจะได้ถอนออกแล้วนี่จะเอาไอ้นั่นมาปลูก พวกไอ้แมงลักโหระพา จะเอาแมงลักโหระพามาปลูก ถ้าเด็ดกินมันก็ขึ้นมานี่นี่ขึ้นมาด้านข้างเห็นไหม เด็ดไม่ให้มันแก่ ไม่ให้มันออกดอกนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมที่ยายเด็ดไปนี่ ไปเดี๋ยวไปดูหน่อไม้ฝรั่งไปตัดหน่อไม้ฝรั่ง โอ้ย นี่ อันนี้เพิ่งรู้เองว่ามัน นี่จะเหี่ยวเปล่าเนี่ย มันไม่ใช่พันยาว โน่นอันโน่นพันยาวนะ ไป อุ้ยผักบุ้งนี่ เริ่มสวยแล้ว อะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้วางก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนค่อยมาถอนยาออกผักบุ้ง มีนิดหน่อย เริ่มสวยแล้วไปเดี๋ยวยายไป ตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อน เก็บสตรอเบอรี่นิดนึง เมื่อวาน เมื่อวานไม่ได้ตัดโดนมัน เอ้ย ใกล้จะหมดแล้วเด้อ ใกล้จะหมดแล้วเด้อ <laughs> ไม่หมดหรอกแต่หมดหน้าให้ตัดหมดหน้าให้ตัด แต่เขาก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ขึ้นไม่เยอะไง ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ขึ้นตามมาเรื่อยๆแต่ว่ามันถึงหน้าเราหยุดตัดเราก็หยุด โอ้ยออกดอกแล้วแรดิชนี่ ดูเพื่อนๆนี่ <laughs> นี่ ยายจะเอาพันธุ์นี้นี่ พันธุ์โผล่มาจากดิน <laughs> พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ พันธุ์โผล่มาจากดิน โชคดีไปฝนตกไม่ต้องรดน้ำ แต่สตรอเบอรี่ยายที่ อึบ ถ้าฝนตกตกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็อากาศแบบนี้นะคะอุ้ยผัก งามไวไว ดู พรวดพราดพรึบเลยนะ อันนี้ขึ้นเองน่าจะคาโลน่านี่ <laughs> ขึ้นเอง โตไวมากเลย นี่ก็ได้เยอะอยู่เด้อเพื่อนๆนี่ นะ ได้เยอะอยู่นะ นี่ ไปเดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่กันเก็บแค่พอกินพอ <coughs> เวลาเก็บสตรอเบอรี่ไม่ถ่ายให้ดูไม่ค่อยได้ถ่ายนะเนี่ยยายต้องใช้สองมือเพราะว่าต้องดูเนี่ย มันไม่ได้สุก มันไม่สุก ทางข้างล่างนะยายต้องพลิกดูก็เลย มันเก็บลำบาก อันนี้ใบมันน้อย <laughs> ใบมันน้อยไทยดูได้อันนี้ปลูกปีที่แล้วนะคะนี่ ปลูกปีที่แล้ว เดี๋ยวปีนี้ก็จะปลูกอีก เห็นไหม มันสุก ยายถ่ายให้ดูนิดนึงเด้อ เพราะว่า <laughs> โอ้ยนี่ พัดใหญ่ๆฝั่งโน้นปีนี้ไม่เห็นใหญ่เลย นี่ไง นี่ ใหญ่อยู่แต่ว่ามันยังไม่โต มันยังไม่สุกมันยังไม่สุก เก็บแค่พอกินนะคะ <laughs> ไม่อยากจะเก็บหมดเลยเก็บหมดมันกินไม่หมดมันต้องแช่ ตู้แช่ยังไม่ว่าง <laughs> ตู้แช่ยังไม่ว่าง เดี๋ยวรอให้มัน สุกให้มันเต็มที่ก่อน ดูดิเก็บแป๊บเดียวเอง ถ้าเก็บจริงๆมันต้องเก็บแบบ เปิดดูทุกร่องเลยนะเปิดดู แบบเปิดยาวไปเลย หาหาเก็บอะนะ นี่ไงไอ้พันธุ์ตัวใหญ่ๆแต่มันชอบเน่าพันธุ์มันใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวยายจะปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ จะเอา ปลูก เป็นพันธุ์เดียวไปเลย แล้วก็เดี๋ยวหาฟางมา คลุม นี่นะ ชิดๆอย่างนี้ฝนตกมานะเฮ้ย แต่สตรอเบอรี่ของยายทำไมบันใบมันไม่สูงมันคนละพันธุ์กันบ่บ้านมาลัยเห็นไหมแบบ ใบมันโน่นโน่นน่าจะเป็นคนละพันธุ์กันโน่นเห็นไหมอันโน่นนะ แต่บ้านใหญ่มันเตี้ยๆแบบนี้นะ เตี้ยๆแบบนี้นะ แต่ว่าอย่างว่าแหละปลูกนานแล้วมันก็ เยอะ พอมันเยอะแล้วมันจะชิดกันอย่างนี้ ทีนี้ ชิดกันอย่างนี้ทีนี้มันเป็นที่ซ่อนของตัวทากเพื่อนๆ เอ้ย ช่างเถอะ ให้ทากกินมั่งให้คนกินมั่ง แบ่งกันกิน เอาแต่ใหญ่ๆ นี่ ได้แล้วเดี๋ยวยายไปเอาไข่ก่อนนะ ว่าจะไม่เก็บว่ารอเก็บพรุ่งนี้พอดีข้างบ้านมาซื้อ มันเหลืออยู่กี่ฟองไม่รู้เดี๋ยวไปเก็บไข่ก่อน สองวันละ ขอไข่หน่อยด้านี่ ยายเขาเก็บก่อนนะคะ สองวันไข่เบลอเลย เมื่อกี้ทำตก พลั้งมือแตกเปล่าไม่รู้ อันไหนไม่รู้ นี่ ว้า ได้แล้วกับข้าววันนี้ ฟินไหมล่ะดูกับข้าววันนี้พี่หมื่นจะกิน ไข่ดาวกับผักสลัดนะคะ ตบท้ายด้วยสตรอเบอรี่ นะคะหมูรมควันก็ของเราเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่ นี่คือสลัดนะคะ น้ำเคอเรนนะคะวันนี้น้ำเคอเรน ตามด้วยสตรอเบอรี่ นี่นะคะเคอเรนของปีที่แล้วนะคะนี่มาแช่แข็งไว้ก็จะเป็นน้ำ ทำเป็นน้ำผลไม้จ้า อาหารมื้อนี้เกือบทุกอย่างจากสวนเราเองนะคะเออมีหมูรมควันนั่นแหละ แต่หมูรมควันก็ทำเองนะคะอ่าอืม